คุณสมบัติของเพื่อนแท้ คุณสมบัติของเพื่อนแท้นั้นควรมีดังนี้ คือ หนึ่ง เป็นคนรักเพื่อน เวลาเห็นเพื่อนได้ดีก็ดีใจด้วย เวลาเห็นเพื่อนตกทุกข์ได้ยาก หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็สงสาร และเป็นทุกข์แทน และพยายามหาหนทางช่วยเหลือทุกวิถีทาง ทั้งอาจยอมเสียสละให้กันได้เมื่อถึงคราวจำเป็น สอง ไม่เอาเปรียบคน ไม่เห็นแก่ตัว แต่เป็นผู้ยอมเสียสละและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สาม มีใจเมตตากรุณาอบอ้อมอารี สี่ มีวาจาอ่อนหวานนิ่มนวลและอ่อนน้อมกับคนทั่วไป ห้า พูดจามีศีลมีสัตย์ คือพูดแต่ความจริงเชื่อถือได้ไม่เหลวไหล และต้องรักษาคำพูด หก มีความขยันหมั่นเพียรและมานะอดทน เจ็ด เป็นคนรักเกียรติของตนและทั้งเคารพให้เกียรติคนอื่น คือรู้จักเคารพยกย่องคนที่เคารพ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทับถมคนที่ทำผิดหรือทำชั่ว แปด มีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ เก้า คอยชักนำเพื่อนให้ทำแต่สิ่งที่ดี กับคอยตักเตือนและกีดกันเพื่อนเมื่อเห็นเพื่อนนั้นทำผิด สิบ ไม่นินทาว่าร้ายคน สิบเอ็ด ไม่อิจฉาริษยาหรือผูกพยาบาทคน สิบสอง มีความซื่อสัตย์จริตและกตัญญูรู้คุณคน สิบสาม ไม่ถือตัวไม่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นโดยเห็นคนอื่นเลวไปเสียหมด สิบสี่ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย คือเคยทำอย่างไรก็อย่างนั้น สิบห้า มีความเคารพนบน้อมต่อผู้ใหญ่มีกิริยาสุภาพเรียบร้อยไม่แข็งกระด้าน สิบหก ไม่เสียในเรื่องการเงิน คือต้องไม่เป็นคนชอบหยิบยืมเงินคนอื่นมาใช้ ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักค่าของเงิน แต่ต้องรู้จักว่าอะไรควรใช้และอะไรไม่ควรใช้ คือไม่ใช่คนขี้เหนียว แต่ก็ไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่าย สิบเจ็ด ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมและของคนทั้งหลาย สิบแปด มีคนนิยมรักใคร่และเคารพนับถือ สิบเก้า เป็นคนมีศีลธรรมดี ยี่สิบ ไม่เป็นคนเจ้าชู้ ยี่สิบเอ็ด ไม่เป็นนักการพนัน ยี่สิบสอง ไม่เป็นคนกินเหล้าเมายา ครองสติไม่ได้ และกินจนเป็นติดนิสัย ยี่สิบสาม เป็นคนมีความสามัคคีธรรม ยี่สิบสี่ เป็นคนยุติธรรมและซื่อตรง ยี่สิบห้า เป็นคนหนักแน่นและเยือกเย็น ยี่สิบหก ไม่เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย ยี่สิบเจ็ด ไม่เป็นคนโอ้อวด คือไม่อวดรู้อวดฉลาดอวดมั่งอวดมี ยี่สิบแปด ไม่เป็นคนปากบอนชอบยุแยงตะแคงสอดสอดเสียด ยี่สิบเก้า ไม่เป็นคนเกะกะเกเรมีนิสัยอันธพาล สามสิบ เป็นคนกล้ารับผิดชอบ และกล้ารับผิดเมื่อตนทำผิด ทั้งสามสิบข้อนี้เป็นคุณสมบัติของเพื่อนที่ดีที่ควรคบไว้เป็นเพื่อนแท้ได้ เพราะเพื่อนประเภทนี้เรียกได้เป็นเพื่อนตาย ย่อมหาได้ยาก